รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเรามาดูว่าในผลิตภัณฑ์ของเราในนิวจิก้ามันมีอะไรอยู่นิวจิก้าตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของอะไรครับเป็นวัตถุดิอาหารเสริมเพื่อฟื้นฟูเซลล์นะครับและก็คงความเป็นหนุ่มสาวเพิ่มภูมิต้านทานนะครับป้องกันโรคเสื่อมของร่างกาย ปฏิพันฑ์ของเรามีสาประกอบที่เป็นหลักๆอยู่9ชนิดด้วยกันส่วนประกอบที่สำคัญเชนิดผสมประสานกันอย่างลงตัวตัวที่เป็นพระเอกที่สุดก็คือตัวแรกที่เราเรียกว่าเบต้ากรูแทนไหนใครเคยได้ยินคําว่าเบต้ากรูแทนมาก่อนบ้าง <Hey! S 1> มีการค้นพบตั้งแต่ปี1940ใหม่ๆค้นพบยังพบว่า ไม่แน่ใจในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือฟื้นฟูในร่างกายของเราเพราะว่ายังมีภาวะแพ้เกิดขึ้นจากการใช้นะครับในช่วงปีแรกๆปรากฏว่าตั้งแต่ในปี1980เป็นต้นมามีการใช้เบต้ากูแคนอย่างกว้างขวางม,มีการวิจัยไม่น้อยกว่า1,000เบปเปอร์ด้วยกันที่ค้นพบว่าไอ้เจ้าเบต้ากูแคนมันเป็นพระเอกที่สุด ที่ช่วยในเรื่องของการบูสต์อิมมูนซิสเต็มในร่างกายของเราหมายถึงอะไรครับหมายถึงฟื้นฟภภูภูมิต้านทานของร่างกายของเราได้ดีที่สุดเท่าที่ในโลกนี้จะทึงมีได้นี่คือเบต้ากูแคนเบต้ากูแคนตัวมันเองเป็นคาร์โบไฮเดรตตัวมันเองเป็นกูโคสจึงมีชื่อว่ากูแคนเป็นกูโคสที่ต่อเรียงกันเป็นสายยาวๆโดยที่มันไปจับอยู่กับ คาร์บอนในแต่ละตัวของกรูโคลส์เรียงเป็นวงขึ้นมาจึงเรียกว่าเบต้ากรูแคน13ตัวนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะไปทำให้เม็ดเลือดขาวของเรามีความแข็งแรงขึ้นเม็ดเลือดขาวคืออะไรพวกเราทราบไหมเอ่ยเม็ดเลือดขาวก็คือเหมือนผมปรีบที่ว่ามันเหมือนเป็นทหารเป็นตำรวจที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ที่พร้อมที่จะจับเชื้อโรคที่แป,ปรปลอมเข้าสู่ร่างกายของเรากินแล้วก็ทําลายมันซะคนพบตรงไหนในร่างกายของเราที่เริ่มเป็นเซลล์มะเร็งเม็เดเลือดขาวที่แข็งแรงก็จะไปทาเหมืองกินเจ้าเซลล์มะเร็งนั้นตั้งแต่มันเริ่มกลายพันธุ์ใหม่ๆตั้งแต่มันเริ่มมีเซลล์เดียวเซลล์เดียวเพราะฉะนั้นถ้าเม็เดเลือดขาวของเราแข็งแรงก็ไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้จับกินเซลล์มะเร็งได้โอกาสที่เราจะป่วยเป็นมะเร็งก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันมี แค่ deal, เซลล์เดียวเท่านั้นในช่วงแรกแต่ถ้าภูมิต้านทานในร่างกายของเราเอ่อนแอปัญหาที่เกิดตามมาคืออะไรสร้างไหมเซลล์มะเร็งมันก็จะค่อย <c oughs> ๆแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปดเป็นสิบหกเป็นสามสิบสองเป็นหกสิบสี่สุดท้ายในอีกหลายปีให้หลังเราก็จะทําได้ก้อนมะเร็งสุดท้ายก็พบว่าเป็นมะเร็งระยะสามระยะสี่แล้วก็เสียชีวิตเพราะภูมิต้านทานในร่างกายของเราถ้ามันแข็งแรงตั้งแต่แตวันแรกเป็นเรื่องที่ดีที่สุด และไอเจ้าเบต้าเบต้ากูแพนมันสามารถที่จะไปจับกับผิวของเม็ดเลือดขาวทําให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าแมคโครฟาจที่เป็นเม็ดเลือดขาวตัวใหญ่ๆกับเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่าเนเชลเลอร์เซลล์หรือเอ็นเทเซมที่เป็นเม็ดเลือดขาวตัวเพชทธาตุเมื่อเม็ดเลือดขาวของเราถูกกระตุ้นจากเบต้ากูแพนทําให้มันกระตุ้นไขสันหลังให้ผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาเป็นจํานวนมากจึงทําให้ ร่างกายของเรามีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและไปจับกินเชื้อโรคต่างๆเพราะฉะนั้นโพลีแซทลายนะครับที่อยู่ในเบต้าคุกแทนมันช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยฟื้นฟูโรคภูมิแพ้โรคมะเร็งโรคเอสปัณโรคอะไรที่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อทั้งหมดที่เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมันสามารถที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคที่เราเป็นได้นะครับ ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจมันลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลลองคิดดูว่ามเมื่อคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราลดน้อยลงตัวเดเฉชาะอห่ิงยิ่งตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลไม่ดีที่เราเรียกว่า LD L D L เมื่อ L D L ลดน้อยลงหลอดเลือดของเราก็เป็นไงครับ ยังแข็งแรงดีอยู่ยังยืดหยุย่นได้ดีอยู่เมื่อไหร่ที่เขาลั้มสมรรตัวที่ไม่ดีเนี่ยไปจับกับหลอดเลือดของเราหลอดเลือดของเราก็ตีบแคบลงตีบแคบลงตีแบตแคบลงวันดีคือดีเป็นไงครับเจ็บหนะ้าองพอไปตรวจคุณหมอว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบบางคนไม่มีคําเตือนนะครับอยู่ๆก็ลมฟุตลงไปและหมอก็มักจะวิวิจิัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้น เบต้าบุแทนช่วยลดการดูดซึมได้ด้วยแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้าตาลในเลือดป้องกันโรคเบาหวานเห็นไหมครับว่าประโยชน์ของเบต้าบุแพนป้องกันลบเสื่อมได้เกือบจะแทบจะทุกชนิดเลยครับแทบจะทุกโรคทีเดียวเราไปดูว่ายังช่วยในเรื่องอะไรอีกทําให้แผลในกระเพาะหายเร็วขึ้นและที่สําคัญสําหรับคนที่ต้องการให้ผิวพรรณของเราแลดูอ่อนเยาว์ลงกว่าเดิมเบต้าบุกแพนยังสามารถ ที่จะกระตุ้นตัวไฟโบบาสเพื่อทำให้มีการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวที่เพิ่มมากขึ้นลองคิดดูว่าพอคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยเหี่ยวยน่นตีนกาต่างๆก็จะลดน้อยลงแผลต่างๆก็จะหายเร็วขึ้นเพื่อนวัยรุ่นที่มีโอกาสที่จะป่วยมีโอกาสที่จะเป็นโรคสิวอักเสบหลังสิวอักเสบ ก็จะมีหลุมสิวเกิดขึ้นเบตา้าปูแคนก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยถือว่าเป็นตัวแอนตี้ริงเกิลที่ดีมากหมายถึงรบปลิ้วหน่อยได้ดีมากและก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของแอนตี้เอจิ้งหมายถึงชะลอความชราได้เรามาดูว่าเหมาะกับโรคอะไรบ้างครับสำหรับเบตา้าปูแคนโรคแรกมะเร็งเพราะฉะนั้นคนที่ทานยูทิค่าไปเนี่ยมั่นใจว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งใช่หรือไม่ใช่ใช่แน่นอนที่สุด เรามีทางเลือกที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราป้องกันโรคมาะเด็งได้ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ทําให้โรคภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ดีขึ้นได้โรคภูมิแพ้ก็เป็นโรคเสื่อมชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาในเวลาที่รวดเร็วกว่าคนปกติคือหลั่งสารที่เรียกว่าเจ้าฮิสตามีนฮิสตามีนมหลัง่งออกมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ามาเซลเวลาหลายคนเจอควันบุหรี่ หลายคนเจอตัวไรในฝุ่นเจอฝุ่นบ้านเจอตะเกสอนหญ้าบางอย่างเจอมแมลงบางอย่างก็จะมีอาการนะครับคันจมูกจามน้ำมูกไหลไมิเลือดขาตัวมาเซลล์ตัวนี้แหละเป็นตัวที่หลังฮิสตามีนออกมาที่ทําให้เราแสดงอาการพอเราได้เบตา้าทูแคนไปลองนึกดูว่าเม็ดเลือดขาวของเราเสถียรขึ้นไม่หลังฮิสตามีนออกมาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้อย่างชนัดน,นะครับ ยังช่วยในเรื่องของโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบหืดหอบหืดก็ถือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในหลอดลมของเรานะครับต้องกันโรคภูมิอีกสูงได้นะครับโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับเชื้อไวรัสเช่นเริมอูสวั์หรือว่าเอสนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบนี่คือตัวเด่นที่สุดที่อยู่ในตัวหลิวจีด้าของเราเราไปดูนะครับชนิดที่2ชนิดที่2เป็นกรดอะมิโนแอซิดนะครับชื่อว่า L อ E. E. เอสซิสเตีนี่มีอยู่ในร่างกายของเราในปริมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็จะลดน้อยลงเอสซิสเตนช่วยในเรื่องอะไรมันช่วยเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายของเราผลิตกูตาไทโอนหลายคนคงเคยได้ยินกูตาไทโอนมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมากูตาไทโอนมีบทบาทเด่นมากในเรื่องของการที่มันเป็นสารต้านอันอุนูอิสระ ถ้าเรามีสารต้านรู้จรกในร่างกายของเราเพิ่มมากขึ้นมันก็ขจัดสารพิษหรือสารอนุชนัตหรือสารอนุษนัตที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้เร็วขึ้นมีบทบาทในเรื่องของการที่ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทําให้ร่างกายของเราเม็ดสีของเราผลิตสีเพิ่มมากขึ้นเ่อกูต้าเทโอนช่วยในเรื่องของการที่ทําให้เม็ดสีก็คือตัวเมลามินนะครับเมลานิน ผลิตสีลดน้อยลงก็จะทำให้ผิวของเราขาวขึ้นใสขึ้นกระจ่างขึ้นไอตัวแอลซิสไอเนี่ยมันไปทำงานร่วมกับอูตามิกแอซิดกับตัวไนซี C, ช่วยทำให้มีการเกิดมีการสร้างกูต้าไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับว่าเมื่อมันสร้างกูต้าไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นช่วยทำให้อะไรครับผิวขาวขึ้นเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ชะลอปริยาแห่งวัยของร่างกายของเรานะครับเสริมสร้างซ่องแซมผิวหนังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราและช่วยส่งเสริมการทํางานของเม็ดเลือดขาวของเราให้เพิ่มมากขึ้นผ่านไปสองชนิดแล้วแล้วตัวนี้คืออะไรครับเห็ดหลินจือคืออะไรครับคือเห็ดหลินจือนะครับเห็ดหลินจือมีอยู่ไม่น้อยกว่าร้อยสายพันธุและสายพันธุ์ที่ถือว่าดีที่สุดสายพันธนะุ์นั้นชื่อว่าลูซีดัม เป็นเห็ดหนิงจือสีแดงที่ถือว่ามีสรรพคุณสูงสุดในเรื่องของการที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นโดยที่มันกระตุ้นภุมตั้งทานกิ่เช่นเดียวกันในเห็ดหลิงจือก็มีตัวโพลีสแซคคายอยู่โพลีสแซคลายจำไว้เลยว่ามันเป็นคาร์โบไฮเดรตท,ที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทํางานเพิ่มมากขึ้นได้เพิ่มจํานวนเพิ่มมากขึ้นได้มันมีอยู่ในเห็ดหลินจือสารอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเห็ดหลิงจือ เราเรียกว่าไตรเทอร์ปีนอย์สารตัวนี้มันมีทั้งกาโนเดมิกแอซิดและก็ลูซินิกแอซิดที่ช่วยนะครับฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นได้เพราะฉะนั้นตัวมันเองนะครับสามารถต้านการเกิดเป็นเซลล์มันเองได้เห็นไหมว่าเรามีทั้งเบต้ากูแคนที่สุดยอดบวกกับไตรเทอร์ปินนยโพลีสัคคราที่อยู่ในเหตุหินเจอ ช่วยทําให้ต้านการเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้โรคหัวเยอะนะครับโรคคอร์นอิกสูงโรคหัวใจเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดอีกแล้วนะครับแล้วก็โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคตับอักเสบคนที่ป่วยโรคตับอักเสบไม่ว่าจะติดเชื้อจากไวรัส B C มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับตัวเหตุผนลนมากเกินไปก็เกิดภาวะในร่างกายของเราที่ผิดปกติ เช่นอะไรครับร้อนในเกิดขึ้นมีแผลติดเชื้อต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายคนที่เย็นเกินไปคือกลุ่มคนที่เป็นอะไรครับเป็นหวัดได้ง่ายนะครับไอจามได้บ่อยๆเพื่อนร่างกายของเรามีร้อนกับเย็นอยู่ทํายังไงถึงจะให้มันสมดุลได้โสมช่วยปรับสภาพความสมดุลในร่างกายของเรานะครับช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราลดภาวะเครียดและภาวะวิตกกังวลภาวะเครียดในสังคมของเราปัจจุบันนี้เป็นไงครับ เ <Yeah. S 2> พิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและส่วนใหญ่พวกเราเครียดในเรื่องอะไรกันเรื่องอะไรครับที่เราเครียดและตัวมันเองช่วยอะไรครับควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคหัวใจได้ควบคุมระดับน้ําตาลในเลือดได้เพิ่มประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้เห็นไหมครับช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพหลังเจ็บป่วยแล้วก็รักษาสมดุลของฮอร์โมอนเพศมองย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่เบต้ากูแคน เห็นถิงนือหรือแม้แต่โศเห็นว่ามันพุ่งเป้าไปที่ไหนครับพุ่งเป้าไปในเรื่องของการป้องกันโรคที่ทําให้เราเสียชีวิตทุกโรคเลยครับที่เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายของเราทั้งหมดสแสดงว่าถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เข้าสู่ร่างกายของเรามันช่วยดูแลร่างกายของเราแทนเราไปถึงในระดับเซลล์ก็มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ตายจากโรคต่างๆเหล่านี้แน่นอน แล้วเราควรตายจากโรคอะไรดีครับควรตายจากโรคอะไรดีรวยเรือรังโรครวยเรือชาลาดีไหม <c oughs> บางคนบอกว่าโรครวยเรือรังนะครับผู้นาที่รับอะไรได้หลายแสนขนาดนี้บอกว่าโรครวยเรือรังถ้ารวยเรือรังไม่ควรตายเด็ดขาดนะครับ <c oughs> ควรรับราไรได้อย่างต่อเนื่องแต่นี่เรากําลังพูดว่าเราไม่ควรป่วยกับโรคเรือรังอีกแนละ้วเราต้องเอาชนะโรคนี้ให้ได้และจะทลายตัวนี้มันคืออะไรครับ มันก็คือกรดอะมิโนแอซิดอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามาหาศาลมากๆตั้งแต่มีการนะครับวิจัยค้นพบว่าในติกออกไซด์ในปี1998จนได้รับรางวัลโนเบลไพรส์ในปีนั้นและพบว่าในติกออกไซด์ช่วยขยายหลอดเลือดให้ร่างกายของเราได้เมื่อขยายหลอดเลือดในร่างกายของเราได้ลองคิดดูว่าเราจะป้องกันโรคอะไรได้โรคหัวใจ ที่เราเป็นอยู่ก็เพราะว่าหลอดเลือดหัวใจมันตีท<ง>ทำไงยังไงให้มันขยายตัวถ้ามันขยายตัวได้เราก็ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้หลอดเลือดเราแข็งแรงเราก็ไม่เป็นโคนนรคความดันเลือดสูงหลอดเลือดของเราแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นโรคอะไรครับอัมพฤกษ์อัมพาตไงครับหลอดเลือดของเราแข็งแรงการติดเชื้อก็จะลดน้อยลงหลอดเลือดของเราแข็งแรงผิวพันธุ์ของเราก็จะเต่งั่งสดใสเพิ่มมากขึ้น ไอ้เจ้าไนตริออกไซด์มันมีประสิทธิภาพในการขยายหลอดเลือดแล้วก็ค้นพบลึกลงไปอีกว่าร่างกายของเราถ้าได้อะมินแอซิดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอลอ i จินีนมันจะไปทําให้ร่างกายของเราเพิ่มปริมาณไนตริกออกไซด์ในหลอดเลือดของเราได้แสดงว่าถ้าเราได้แอลอาจินีนเข้าสู่ร่างกายของเราก็ไปขยายหลอดเลือดเพื่อขยายหลอดเลือดเราจึงป้องกันโรคหลอดเลือดที่เป็นความเสือ่อม ทุกโรคได้แกับตัวแคลเซียมมาผสมประสานเป็นหนึ่งตัววิตามินซีตัวมันเองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและตัวมันเองกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้แต่วิตามินซีถ้าเราทานมากเกินไปตัวมันเองเป็นกรดเพราะว่าชื่อมันคืออะไรชื่อมันคืออะไรครับแอสคอร์บิกแอซิดมันคือกรดทานเข้าไปมากๆบางคนจะละคายเคืองกับเพราะอาหารได้ บางท่านทานไปแล้วมีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนต่างๆได้จากภาวะความเป็นกรดที่สูงเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเราทีนี้ทำยังไงให้ภาวะความเป็นกรดมันลดน้อยลงมันไปจับกับตัวแคลเซียมเราก็ได้ไประโยชน์ทั้งตัวแคลเซียมด้วยและตัววิตามินซีด้วยก็จะทำให้เราได้แคลเซียมเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงและตัววิตามินซีตัวเองสำคัญมากอย่างยิ่งในกระบวนการ เสริมภูมิต้านทานและในกระบวนการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพราะฉะนั้นตัววิตามินซีกับตัวแคลเซียมช่วยป้องกันและลรักษาอาการอักเสบอันเนื่องมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสช,ช่วยป้องกันโรคหัวใจและสมองจากอนุมอิสระช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยชะลอความชรานี่คือแคลเซียมแอสคอเบตล้วไปดูนะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือตัวคอรไดเซตไซเนซิสเอ็กซ์ตร้า ตัวนี้หลายท่านในซัลซิมอลคงรู้จักเป็นอย่างดีเพราะผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกแรกของซัลซิมอลในกลุ่มดวทรีน่ของเราคืออะไรครับคือถัอองเช่านะครับหลายท่านรู้สรรพคุณของถังเช่าเป็นอย่างดีแล้วนะครับถังเช่าเด่นมากในเรื่องของหลอดเลือดอีกเช่นเดียวกันกูตา้าอเบตากูแคนเด่นมากในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานเด่นที่สุดคือเพิ่มภูมิต้านทานถังเช่าเด่นที่สุดในเรื่องของหลอดเลือด แสดงว่าเรามีหลายสุดยอดอยู่ในนิวจิก้าร่วมกันแล้วมาดูนะครับว่ามันช่วยในเรื่องอะไรครับช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราในหลายปีก่อนหน้านั้นนะครับนักกีฬานักกีฬาจากประเทศจีนวิ่งมาราธอนแข่งกับพวกฝรั่งขายยาวๆปรากฏว่าได้แชมป์โอลิมปิกเขาก็ศึกษาว่าทาไมเนี่ยนักกีฬาชาวจีนผู้หญิงทําไมวิ่งได้อืดได้ทนกว่าพวกฝรั่งแล้วก็พวกนิโกโรผิวดําปรากฏว่า พบว,ว่านักกีฬาจีนทางถังเช่าถังเช่าเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดพอเพิ่มออกซิเจนในเลือดของเราเป็นไงครับมันก็เหนื่อยช้าลงเลยครับจึงวิ่งได้อึดได้ทนกว่านะครับชนชาติอื่นๆนะครับเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วยซูเปอร์ออกไซด์ดสมูทเตสและตัวมันเองมีไนตริกออกไซด์ด้วยนะครับแอลอาร์จินีนไปช่วยเพิ่มการสร้างไนตริกออกไซด์ แต่ตัวค่อยได้เซบไซนัซิสหรือถังเช่ามันมีไนตริกออกไซด์ในตัวมันเองเมื่อเรารับก็เปเลยงครับได้เต็มเมเลยครับขยายหลอดเลือดทันทีช่วยทําให้เราควบคุมเรื่องโรคความเสื่อมจากโรคหลอดเลือดได้ทั้งหมดทุกๆโรคแล้วก็ช่วยรักษาสมดุลนะครับของคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายของเราเราไปดูผลิตภัณฑ์เราไปดูสารประกอบชนิดอื่นอีกนะครับยังมีอะไรครับยังมีแกลเซีย คืออะไรครับมล็ด็งองนคือสารสกัดจากมเมล็ดองอ่งูสารสกัดจากมเลเ็ดอง่น,นะครับคุณสมบัติม,มันมีอะไรครับมันเป็นสารต้านริษะนะครับที่มีความแรงกว่าวิตามินซี20เท่าและแรงกว่าวิตามินอี50เท่าช่วยต่อต้านการทําลายเส้นใยคอลลาเจนและออลาสตินในผิวหนังที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับช่วยลดความเข้มของสีผิวบริเวณที่ดาคล้า ทำให้ผิวขาวดูกระจ่างใสขึ้นและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดน,นะครับช่วยลดอาการชาตามมือปลายเท้านะครับช่วยทําให้นอนหลับได้สนิทขึ้นมีการวิจัยหลายครั้งที่พบว่าสารที่อยู่ในมลเมล็ดองุ่นมันชื่อว่าเลสบัราทรอซึ่งเป็นการวิจัยค้นพบใหม่ในช่วงไม่เกิน10ปีที่ผ่านมา เลสวรทอเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของโลดปอดเลือดอีกเช่นเดียวกันอาละนี่คือชนิดที่8แล้วนะครับอินเกเรนซ์ชนิดที่8เรลองไปดูอินเกเรนซ์ชนิดสุดท้ายชนิดสุดท้ายคืออะไรครับเปลือกสนทมยบาเอ็กซ์แคือสารสกัดจับเปลือกสนในเปลือกสนจะมีสารที่ชื่อว่าโปรแอนโซแอนโตรไซยานิดินซึ่งเป็นสารต้านวิสณะที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ช่วยทําให้หลอดเลือดของเรามีความแข็งแรงขึ้นป้องกันโรคหัวใจป้องกันการเกิดภูมิแพ้โดยยับยั้งาการสร้างพิซมีนที่ตะกี้ได้เล่าไปแล้วว่าพิซมีนมันคืออะไรที่หลั่งออกมาจากเลือดขาวของเราช่วยลดฝ้ากระจุดดำดำได้ด้วยช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยยับยั้งาการสลายตัวของคอลลาเจนและอินาสตินจึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยไ,ได้ช่วยทำให้หลอดเลือดชิดจุดและแข็งแรงมากขึ้นทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นจึงทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งเพิ่มมากขึ้นเปื้อนสนที่ดีมากๆ อยู่ในยุโรปตอนใต้แถบประเทศสเปนแล้วก็โปรตุเกสอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสเราจะมีอยู่ทริปหนึ่งที่เราไปเมดิเตอร์เรเนียนในปีห้าแปดเดี๋ยวจะพาพวกเราทุกคนนะครับไปดูเปลือกสนนะครับที่ทริปที่เราจะไปล่องเรือนะครับที่สเปนแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีกันเปลือกสนในช่วงหลายปีหลังก็เป็น เป็นอินกิเยนที่สําคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการที่มันต้ออานอนุมูลอิสระได้ยอดเยี่ยมมากๆฟื้นฟูผิวพรรณได้มีการนะครับที่ทําการกวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเปิกสนในช่วงหลายปีหลังเนี่ยเ,เรียกว่าไม่น้อยกว่า 30- 40เปเปอร์ด้วยกันที่รู้เลยว่ามันช่วยทําให้ผิวพรรณของเราสดชื่นขึ้นได้เปล่งปลั่งข,ขึ้นได้เอาละ่ะสรุปว่านิวจิก้าเหมาะกับคนป่วยหรือเหมาะกับการฟื้นฟูหรือป้องกันโรคอะไรได้บ้าง โรคมะเร็งคนป่วยเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดโรคติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราโรคภูมิแพ้นะครับโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบหืดโรคฟันอีกสูงโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบโรคตับอักเสบโรคไตวาย